กลับเข้าสู่ช่วงที่3ของรายการคนหลังข่าวกับคนทันโรคค่ะวันนี้จะพาคุณผู้ชมมาติดตามเรื่องของโรคมะเร็งสมองนะคะเกิดขึ้นจากเนื้องอกซึ่งเป็นเนื้อร้ายบริเวณสมองแล้วเติบโตอย่างรวดเร็วค่ะคือบางครั้งเนี่ยจะเกิดขึ้นบริเวณเนื้อเยื่อของสมองแต่ว่าบางครั้งก็จะเกิดขึ้นจากการลุกลามของมะเร็งจากอวัยวะส่วนอื่นๆของร่างกายนะคะ มีปัจจัยเสี่ยงหลายอย่างเหมือนกันที่ทําให้เป็นโรคมะเร็งสมองตอนนี้เนี่ยคำถามก็เกิดขึ้นนะคะว่าแล้วเป็นโรคมะเร็งสมองสามารถที่จะรักษาให้หายได้ไหมในขณะเดียวกันวิธีการในการรักษาต้องทําอย่างไรเพราะฉะนั้นในวันนี้นะคะเราจะไปติดตามรายละเอียดและคาแนะนําจากคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่กันค่ะ จริงๆถ้าพูดถึงแนวโน้มรวมของเนื้องอกในสมองเนี่ยเมื่อเทียบกับเนื้องอกชนิดอื่นๆนีจริงๆไม่ได้เยอะนะครับซึ่งพบได้ประมาณสัก1.67เปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองของมะเร็งทั้งหมดนะฮะท,ที่ที่พบกันเพราะฉะนั้นเราอาจจะรู้สึกวิตกกังวลกับเนื้องอกในสมองเยอะแต่ถ้าพูดถึงองค์รวมจำนวนจริงๆแล้วยังไม่ได้เยอะมาก ปัจจัยเสียงตรงนี้ก็อาจจะมีพอที่จะพอสรุปกันได้นะฮะก็เช่นบุคคลที่ไปสัมผัสกับรังสีเยอะๆเช่นมีประวัติการใช้แสงรักษาในบางตำแหน่งที่มันคาดเกี่ยวกับสมองอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นตัวกระตุ้นทําให้เกิดเซลล์สมองมีความผิดปกติแล้วก็พัฒนาเป็นงอกในสมองได้หรือไปสัมผัสกับกบรมภาพรังสีอย่างนี้เช่นเนี้ยฮะเช่นรังสีกรมภาพรังสีรั่วก็มีโอกาสที่จะ พัฒนาให้เซลล์สมองเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงกิจวัตติกเป็นเนื้อง,งอกในสมองได้หรืออื่นๆก็เช่นว่าคนไข้ที่เป็นอ่อไซเมอร์พุ่งูเนื่องจากภูมิคุ้มกันของบุบท้องเนี่ยก็ทําให้มีโอกาสเสี่ยงต่อการเป็นเนื้อง,งอกในสมองมากกว่าประชากรทั่วไปมากขึ้นสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ประชากรทั่วไปทุกๆคนน่ะก็มีความสงสัยกันมากเพราะว่าสมองเราเนี่ยมันอยูาา่ภายในกะโหลก เราไม่มีตาวิเศษที่จะไปมองผ่านกลุกระโหลกอะ้รอย่างพวกปฏิกิิยอะไรเียดังนั้นคงต้องอาศัยอาการเป็นหลักกลุ่มอาการแรกก็คือกลุ่มที่มีอาการจากที่ก้อนเนื้องอกมันไปที่มีผลกระทบต่อสมองส่วนนั้นโดยตรงก็จะมีอาการส่วนนั้นโดยตรงเรียกว่าโลคคออฟฟิตนะครับเช่นถ้าเนื้องอกเป็นกดสมองส่วนที่ควบคุมแขนขาล่างกายก็จะมีอาการอ่อแรงนี่กลุ่มอาการหนึ่งที่คนไข้อาจจะมาหาคุณหมอได้นะแลวเป็นอาการ ให้ต้องใส่ใจด้วยนะครับอันนี้ก็คืออาการเขาเรียกว่าพอมมีก้อนในน้งองในสมองแล้วเนี่ยมันก็จะทําให้มีความดันภายในกะโหลกเนี่ยสูงมากขึ้นนะครับ <S <S แล้วความดันที่สูงมากขึ้นน่ะมันก็จะไปมีผลกระทบต่อองค์สมององค์ประกอบของสมองโดยรวมอาการต่างๆก็เช่นว่ามีต่างปวดซี่ซ่าถ้าพูดถึงการรักษาเนี่ยเราจะต้องแบ่งเนื้อหน่องในสมอง ออกไปสองกลุ่มย่ๆนะครับเนาะหรือกลุ่มแรกก็คือเป็นเนื้องอกในสมองที่มีจุดกําเนิดหรือว่าแหล่งกาเนิดมาจับเซลล์สมองโดยตรงก็คือเซลล์ในเนื้อสมองเรานี่นะครับเนาะอันนี้เราเรียกว่าทางเมลิเพนโทเมอรหรือเมลิทุติบทบูมอะไปฐมภต้อมาเรียนมาต้องปรมภูมกนคือพวกนี้เนี่ยมันก็จะต้องมีเป็นสองสองสองทยแต่ก็คือเป็นเนื้องอกชนิดเซลล์เนื้อไายกับเซลล์เนื้อไม่าย้อันนี้เราก็พบกันกันไปเยอะแยะ แต่อีกกลุ่มหนึ่งก็คือการที่มันมีมะเร็งอยู่ที่อวัยวะส่วนอื่นของร่างกายเช่นมะเร็งปอดมะเร็งตับมะเร็งเต้านมมะเร็งผิวหนังเนี้ยแล้วกระจายไปที่สมองอันนี้เราเรียกว่าสกัดระดีเบนท์ทงเมอร์หรือว่าทุกิมะเร็งที่จะกภูมเป็นต้นเนาะซึ่งเราก็จะต้องพิจารณาตามการรักษานะครับเพราะฉะนั้นถ้าถามว่ารักษาอย่างไรเราต้องทุกว่าเอ่อมะเร็งที่เราพบเนี่ยในผู้ชายคนนี้เนี่ยเป็นมะเร็งชนิดไหนโดย แล้วเนี่ยมะเรงทุกชนดิดไม่ใช่เนื้อลายอย่างที่ผมบอกนะโดยเฉพาะในผู้ใหญ่เนี่ยหนึ่งในสามเท่านั้นเองที่เป็น,ท,ปนที่เป็นมาเร็งชนดิดที่เป็นเนื้อลายใช่ไหมครับนั่นเนเพราะยังมีอีกส่วนหนึ่งส่วนมากไปซ้ำไปที่ไม่ใช่เนื้อร้ายที่เราสามารถรักษาให้าหายขาดได้เอในสมองเนี่ยถ้าถ้าถ้าเป็นชนิดที่ไม่เนื้อเนื้อไม่ได้รุนแรงมากเราสามารถผ่าตัดเอาออกให้หมดหายขาดได้นะครับเนื้องอกในสมองทุกอย่างอาจ โรคกันเนื้ององในสมองนี่นไม่ได้เป็นมะเลงล้ายเสมอไปแล้วก็ไม่ได้หมายความว่าคุณเป็นเนื้ององในสมองแล้วคุณจะเสียชีวิตภายในไม่กี่เดือนไม่กี่ปีไม่ใช่เพราะว่ายังมีส่วนหนึ่งที่สามารถรักษาหายขาดได้คีนี้ต้องมีจุดไหนที่ต้องคลอดระวังก็คือคอย่างที่ผมกล่าวมาแมีอาการกต่างๆกล่าวมาร่วมกับสิ่งที่ปรากฏขึ้นมาขอแนะนําว่าให้มาปรึกษากับคุณหมอที่เกี่ยวกับโบบประสาทสมองที่อยู่ใกล้บ้านของท่านทุกๆคนนะครับนะเพราะว่าถ้าเกิดเรา ก็ระวังดีตนหนักรวดเร็วรู้รู้เร็วก็เนื้องอกไม่อยากก็ทำผลการรักษาดีกว่าไม่ว่าจะเป็นเนื้อรายหรือเนื้อไม่รายก็ทำห้การรักษาดีขึ้นคุณผู้ชมคะเมื่อมีอาการหรือสัญญาณบ่งชี้นะคะยกตัวอย่างเช่น ปวดศีรษะเป็นลมคลื่นไส้อาจเจียนมีปัญหาเรื่องของการทรงตัวสติปัญญาการมองเห็นการพูดคุยความจำบุคลิกภาพแล้วอันตรายต่อชีวิตรวมถึงมีข้อมูลสมาชิกในครอบครัวเป็นโรคมะเร็งแล้วก็ต้องรีบพบแพทย์เพื่อที่จะปรึกษาเป็นการด่วนนะคะย้ำกันไว้เสมอเลยล่ะว่ารู้ก่อนป้องกันได้และรักษาได้ค่ะ รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจนอกหนอจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะไม่ว่าจะเป็น Facebook, Application, TikTok, Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้นคุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข,ข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอนขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ